สวัสดีครับผมนะกลับมาพบกันสู่ในรายการ TDC อีกครั้งนะครับผมนะโอเค วันนี้เราก็จะมา รีวิว deck Judai นะ แต่ก็ไม่ใช่ deck Judai แบบเดิมอะไรก็คือจัดมาเพิ่มขึ้น 5 ใบนะฮะ ใน 5 ใบนั้นก็จะเป็นอะไรบ้างนะฮะ ก็ไปดูกันเลย ก็แป๊บหนึ่งนะครับผม ก็มีนะฮะเนี่ยการ์ดทั้ง 5 ใบนี้เนี่ยนะฮะที่ ใส่เข้า deck มาเพิ่มขึ้นอีก 5 ใบ ครับผมก็มีอุปกรณ์ดีตัว การคุ้มข้างต่างมิติ การ์ดคาดี แล้วก็ไซโคนกับไหแอบโลภนะฮะ ซึ่ง มันก็ดีเลยทีเดียว นะ โอเค แยกเอาไว้ก่อน แป๊บหนึ่งนะครับผม ไออันนี้ก็ไม่ใช่ Master Fusion หรอกนะฮะ ก็คือแยกเอา นี่ ครับผม เดี๋ยวขอทำการตัดได้ก่อนนะฮะ โอเค ก็เสร็จแล้ว ก็เนี่ยแหละฮะ ก็เพิ่งจัดมาใหม่ๆสดๆนะฮะ นะ โอเค ตอนนี้ก็มีอยู่ทั้งหมดแล้ว 40 ใบนะฮะ โอเค ก็ เนี่ยฮะ เด็ก Judai ก็ เหมือนเดิมมาเช่นเคย แต่เพิ่มมาแค่ 5 ใบ อันนี้ก็เป็นซองการ์ดอันใหม่นะ ก็เพิ่งซื้อมาเมื่อวานนะ 5 ใบ ก็ขอบอกว่าหายากเลยทีเดียว แล้วก็ที่ผมใส่เอาไว้เนี่ย ก็ใส่แต่การ์ดเทพๆทั้งนั้นเลยเนี่ย ก็นะฮะ ก็แค่นี้แหละนะครับ ผมขอลาไปก่อนนะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์และ Subscribe นะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจ การทำ Channel ต่อไปด้วยนะฮะ หรือถ้าถูก ถ้าสนใจก็แชร์นะฮะ ก็ลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ